สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์SORAWIT สายสิงห์ในรายการเล่าสู่ฟัง ทางช่อง SORAWIT ART นะครับวันนี้ขออนุญาตวางพู่กันสักวันมาเล่าเรื่องประวัติของครูบาอาจารย์เรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติเรื่องผีผีสางสางให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้จะมาเล่าเรื่องของประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโมต่อจากคลิปที่แล้วคือคลิปที่หกวันนี้ไปต่อกันที่คลิปที่เจ็ดฟังกันเลยครับ ตอนที่เจ็ดสู่ร่มกาสาวพัสตร์ หลังผ่านเรื่องนี้ไปไม่นานญาติพี่น้องของท่านทำบุญอุทิศให้บรรพบุรุษทางญาติของท่านได้นิมนต์พระอาจารย์พามาร่วมในงานพระอาจารย์พาเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีมาพักที่วัดป่าหนองบัวบาน ปัจจุบันวัดแห่งนี้จมน้ำเนื่องจากสร้างเขื่อนห้วยหลวง พระอาจารย์พาถามท่านว่าชอบเจ้ายังคิดอยากจะบวชอยู่หรือไม่ ท่านตอบพระอาจารย์ว่า ใจข้าน้อยยังคิดอยากจะบวชอยู่เหมือนเดิมขอรับพระอาจารย์พาบอกว่านี่เป็นโอกาสดีแล้วที่เจ้าจะได้บวชเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่และบรรพบุรุษ เมื่อพระอาจารย์พาชี้ช่องทางให้เช่นนี้ท่านจึงเห็นหนทางที่ตนเองจะได้บวช พระอาจารย์พายกเรื่องการทำบุญให้ญาติพี่น้องฟังว่าการทำบุญใดที่ไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วบุญนั้นจักส่งผลอย่างสมบูรณ์ ถ้าจะให้ได้บุญมากกว่านี้ลูกหลานต้องพากันบวชอุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพบุรุษ พระอาจารย์พายกเรื่องนี้ขึ้นมากล่าวท่ามกลางญาติพี่น้องและถามความสมัครใจว่ามีใครจะบวชบ้าง แต่ละคนที่พระอาจารย์พาถามต่างอ้างเรื่องติดขัดของตน พระอาจารย์พาถามท่านต่อหน้าญาติพี่น้องว่าชอบเจ้าพร้อมที่จะบวชไหม ท่านตอบพระอาจารย์พาว่าข้าน้อยยินดีที่จะบวช พระอาจารย์พาถามโยมแม่ท่านว่า ปาเจ้ายินดีที่จะให้ลูกชายของตนเองบวชหรือไม่ โยมแม่ท่านว่า ข้าน้อยยินดี ที่ลูกชายข้าน้อยจะบวช ท่านว่าพระอาจารย์พาเป็นคนมีปัญญาอาศัยเรื่องการทำบุญเป็นอุบาย ทำให้ท่านได้บวชจนได้ ท่านว่าถ้าไม่มีพระอาจารย์พาเป็นผู้ชี้ทางให้ เราคงจะหาโอกาสบวชได้ยากมาก ท่านเข้าไปถือศีลแปดเป็นตาผ้าขาวอยู่วัดป่าหนองบัวบานประมาณสองเดือน พระอาจารย์พาจึงอนุญาตให้บรรพชาเป็นสามเณร โยมแม่กับโยมยายของท่านพากันทอผ้าเพื่อนำมาให้ พระอาจารย์พาตัดเย็บสบงจีวรให้กับท่าน บริขารส่วนมากโยมแม่กับโยมยายของท่านเป็นผู้จัดหามาให้เกือบทั้งหมด มีเพียงบาตรและบริขารบางอย่างเท่านั้น ที่พระอาจารย์พาท่านเป็นผู้จัดหามาให้ พระอาจารย์พาพาตาผ้าขาวชอบเดินทางมาเมืองเลยเพื่อบรรพชาสามเณร สมัยนั้นจังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดเลยมีพระอุปัชฌาย์ฝ่ายธรรมยุตเพียงองค์เดียวคือ พระครูอดิศัยคุณาทาน คำอรโก วัดศรีสะอาด ตำบลกุดป่อง อำเภอเมือง จังหวัดเลย สมัยนั้นพระครูอดิศัยคุณาทานเป็นเจ้าคณะปกครองสงฆ์จังหวัดเลยและจังหวัดอุดรธานี ทั้งสองนิกายคือฝ่ายธรรมยุตและฝ่ายมหานิกาย พระอาจารย์พาพา ผ้าขาวชอบมาแวะพักที่วัดบ้านนาแก ตำบลนากลาง อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี บังเอิญพระอาจารย์พาท่านมาพบท่านพระครูอดิศัยคุณาทานที่วัดบ้านนาแก พระอาจารย์พาจึงนิมนต์ท่านพระครูอดิศัยคุณาทานเป็นพระอุปัชฌาย์บรรพชาสามเณรให้กับผ้าขาวชอบหลานชาย นายชอบแก้วสุวรรณ พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบเก้า ปี ที่วัดบ้านนาแก ตำบลนากลาง อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี วันพฤหัสบดีขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ ปีวอก ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม โดยมีพระครูอดิศัยคุณาทาน คำอรโกเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว พระอาจารย์พากับท่านพักอยู่ที่วัดบ้านนาแก่หนึ่งคืน จากนั้นพระอาจารย์พาพาสามเณรชอบ กราบลาท่านพระครูอดิศัยคุณาทาน พระอุปัชฌาย์เดินทางมาพักที่วัด พิสาร รัญญาวาส อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี พักอยู่ที่นี่ประมาณสี่คืน จากนั้นพระอาจารย์พาได้พาสามเณรชอบเดินทางกลับมาบ้านหนองบัวบาน เพื่อให้โยมแม่ป่าและญาติพี่น้องบ้านหนองบัวบานได้เห็นชายผ้าเหลืองของท่าน พระอาจารย์พาและสามเณรชอบพักอยู่วัดป่าบ้านหนองบัวบานระยะหนึ่ง จากนั้นพระอาจารย์พาได้พาท่านเดินทางไปจำพรรษาที่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี พรรษาแรกของสามเณรชอบแก้วสุวรรณ ท่านจำพรรษาอยู่ที่ พระพุทธบาทบัวบก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี พรรษาที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระอาจารย์พา พาสามเณรชอบมาจำพรรษาที่เสนาสนะป่าบ้านค้อ วัดป่าสารวารีในปัจจุบัน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี หลังออกพรรษาแล้ว พระอาจารย์พาทราบข่าวว่า องค์ท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พาลูกศิษย์เที่ยววิเวกอยู่ทางเขตจังหวัดสกลนคร พระอาจารย์พาจึงชวนสามเณรชอบ หลานชายเดินทางมาจังหวัดสกลนคร เพื่อจะฝากสามเณรชอบเป็นลูกศิษย์ขององค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ระหว่างเดินทางมาถึงเขตอำเภอสว่างแดนดิน พระอาจารย์พาทราบข่าวจาก พระว่าองค์ท่านหลวงปู่มั่นเดินทางมาเที่ยววิเวกทางเขตจังหวัดอุดรธานี พระอาจารย์พาจึงเปลี่ยนใจพาสามเณรชอบเดินทางไปจำพรรษาที่บ้านหนองนาทราย ตำบลคำชะอี อำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนม ปัจจุบันคือจังหวัดมุกดาหาร หลังออกพรรษา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระอาจารย์พาได้พาสามเณรชอบเดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อฝากให้เรียนหนังสือที่วัดสุทัศน์วนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระคุณเจ้าหลวงปู่ มหาปิ่นปัญญาพโล ท่านมาจำพรรษาที่วัดสุทัศน์วนาราม เพื่อดูแลโยมแม่ขององค์ท่านที่ป่วย ในปีนี้เองสามเณรชอบ ท่านจึงได้จำพรรษาร่วมกับองค์ท่านหลวงปู่มหาปิ่น ที่วัดสุทัศน์วนารามเป็นครั้งแรก หลังออกพรรษาไปไม่นาน โยมแม่ขององค์ท่านหลวงปู่มหาปิ่น ได้ถึงแก่กรรม พระคุณเจ้าหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม พี่ชายขององค์ท่านหลวงปู่มหาปิ่น ตามเข้ามาพักที่วัดสุทัศน์วนาราม สามเณรชอบท่านจึงได้พบกับองค์ท่านหลวงปู่สิงห์เป็นครั้งแรกที่วัดสุทัศน์วนาราม พระอาจารย์พาท่านจึงถือโอกาสนี้ฝากสามเณรชอบให้องค์ท่านหลวงปู่สิงห์ดูแล แนวแนะแนวทางในการปฏิบัติให้กับสามเณรชอบ สามเณรชอบท่านเป็นคนพูดน้อย นิสัยอ่อนน้อมถ่อมตน ขยันหมั่นเพียรในการทำข้อวัดขององค์ท่าน หลวงปู่สิงห์จึงมอบหมายให้สามเณรชอบ เป็นเณรอุปถากองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ ท่านสอนเรื่องภาวนาให้สามเณรชอบ โดยท่านจะเน้นทางด้านสมถภาวนาให้หลวงปู่ชอบ ท่านบอกสมถภาวนาเป็นรากฐานที่สำคัญของการภาวนาทั้งหมด หากฐานสมถะไม่มั่นคงแล้ว การจะยกจิตขึ้นสู่ชั้นวิปัสสนาภูมินั้นจะทำไม่ได้เลย หลวงปู่ชอบบอก จริตขององค์ท่านหลวงปู่สิงห์เป็นผู้เรียบง่าย คำสอนแต่จริตของท่านจะโลดโผน เราเป็นคนจริตโลดโผน มักออกรู้ มันเป็นนิสัยของจิตที่เราสั่งสมบำเพ็ญมา จิตประเภทซุกซนนี้ ถ้าเป็นคนก็ต้องเจ็บตัวเสียก่อน ปัญญาจึงจะเกิดตามมาภายหลัง พอจิตเราสงบลงแต่ละครั้ง มันจะออกไปดูข้างนอกก่อน ห้ามก็ไม่ได้ เพราะนิสัยของจิตมันเป็นแบบนี้ พอดูอะไรภายนอกจนพอใจแล้ว จิตจึงจะหมุนเข้ามาพิจารณาธรรมภายใน เรื่องภาวนานี้เราไม่ค่อยขัดข้องเหมือนคนอื่นเขา ต่างแต่เราเป็นคนจริตโลดโผนเท่านั้น พระอาจารย์สิงห์ท่านว่าให้เณรชอบ เนี่ยจิตเจ้าโลดโผนเนาะ พวกโลดโผนโจรทะยานแบบนี้ ต้องให้อาจารย์ใหญ่มั่น ท่านเอาไม้ตีหัวมัน ถึงจะได้หายพยศ ยอมความ หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านบวชเป็นสามเณรสี่พรรษา ระหว่างที่ท่านเป็นสามเณรอยู่นั้น ท่านได้พบครูบาอาจารย์ลูกศิษย์รุ่นใหญ่ขององค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลายองค์ อาทิเช่น หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม หลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโล หลวงปู่สุวรรณ สุจินโน หลวงปู่ทองรัตน์กันตสีโลเป็นต้น บรรดาครูบาอาจารย์ที่กล่าวนามมานี้ หลวงปู่ชอบท่านได้อยู่ปฏิบัติรับใช้ หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม มากกว่าครูบาอาจารย์ทุกองค์ รองลงมาคือหลวงปู่มหาปิ่นปัญญาพโล ซึ่งท่านเคยอยู่ปฏิบัติรับใช้อุปถาก วันหนึ่งสามเณรชอบเข้าไปทำข้อวัดสรงน้ำให้กับองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ องค์ท่านถามสามเณรชอบ ตอนนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว ท่านตอบองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ว่า ตอนนี้ข้าน้อยอายุได้ยี่สิบสามปีแล้วขอรับ องค์ท่านหลวงปู่สิงห์บอก เจ้าสมควรที่จะอุปสมบทเป็นพระได้แล้ว หลวงปู่สิงห์ท่านจึงเขียนจดหมายบอกให้พระอาจารย์พามาพบองค์ท่าน หลวงปู่สิงห์บอกให้พระอาจารย์พา พาสามเณรชอบไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดสางโศก วัดศรีธรรมาราม อำเภอยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธร สามเณรชอบแก้วสุวรรณ อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสางโศก อำเภอยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูวิจิตรวิโสธนาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์แดง ขันติธรรมโม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาในทางพระพุทธศาสนาว่าฐานสโม ซึ่งหมายความว่าผู้ตั้งใจมั่น หลังอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว หลวงปู่สิงห์ชวนหลวงปู่ชอบไปตามหาองค์ท่านหลวงปู่เสากันตสีโร องค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่จังหวัดอุดรธานี พระครูวิจิตรวิโสธนาจารย์ พระอุปัชฌาย์อยากจะให้หลวงปู่ชอบเรียนหนังสือก่อน เมื่อสอบนักธรรมได้แล้วจะไปปฏิบัติอยู่ที่ไหน พระอุปัชฌาย์ก็จะไม่ว่าอะไร หลวงปู่ชอบท่านจึงได้อยู่กับพระอุปัชฌาย์ของท่านที่วัดสางโศกระยะหนึ่ง พอใกล้เข้าพรรษา องค์ท่านหลวงปู่เสาเดินทางมาวัดสางโศก ชวนหลวงปู่ชอบไปจำพรรษาด้วยกันที่วัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่ชอบท่านจึงติดตามองค์ท่านหลวงปู่เสาไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเลียบ พรรษาที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หลวงปู่ชอบฐานสโมจำพรรษาที่วัดเลียบ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี กับพระคุณเจ้า หลวงปู่เสากันตสีโร หลวงปู่ชอบพูดถึงตอนท่านจำพรรษากับองค์ท่านหลวงปู่เสาให้ฟังว่า ในพรรษาอาจารย์เสาเพิ่นพาพระเณรนั่งภาวนาถึงเที่ยงคืนถึงเลิก ถ้าเมื่อใดบ่ได้ทำงานโยธาอาจารย์เสาเพิ่นก็ให้พระเณรที่บ่ฮู้หนังสือมาหัดเรียนเขียนอ่านกับเพิ่น เฮาเขียนหนังสือได้ย้อนอาจารย์เสาเพิ่นสอน พออ่านหนังสือออกแล้วเพิ่นให้ท่องนวโกวาทจนจบเล่ม ออกพรรษาแล้วเพิ่นพาไปสอบนักธรรมตรีอยู่วัดสุทัศน์อุบล เฮาสอบธรรมตรีได้ปีหกแปด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เฮากราบเรียนพ่อครูอุปัชฌาย์ ว่าข้าน้อยบ่เอาอีกแล้วเด้อ เรื่องร่ำเรียนเขียนอ่านข้าน้อยอยากปฏิบัติภาวนา พออุปัชฌาย์เพิ่นยินดีที่เฮาจะปฏิบัติพรรษาสอง เฮาไปจำพรรษากับพระอาจารย์แดงวัดศรีมงคลมุกดาหาร พรรษาที่สองปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบเก้า หลวงปู่ชอบฐานสโม จำพรรษาที่วัดศรีมงคลเหนือ ตำบลคำชะอี อำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนม กับพระอาจารย์แดงขันติธรรมโม พระกรรมวาจาจารย์ของท่าน หลังออกพรรษาในปีนี้แล้ว องค์ท่านหลวงปู่เสากันตะสีโล ท่านชวนหลวงปู่ชอบออกเที่ยววิเวกแถบลุ่มแม่น้ำโขง ตอนนั้นหลวงปู่ชอบท่านยังไม่เคยเที่ยววิเวกที่ไหนอย่างจริงจังมาก่อน ท่านจึงขอติดตามองค์ท่านหลวงปู่เสาผู้เป็นครูบาอาจารย์ออกเที่ยววิเวก จากนี้ไปจะเป็นเรื่องราวประสบการณ์การเที่ยววิเวกอย่างสมบุกสมบันสุดลึกลับพิสดารของพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม พระอรหันต์ผู้ได้รับสมญานามจากพระอริยสงฆ์วงกรรมฐานว่า พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์แห่งยุค